สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์จะพามาชมบ้านในโครงการสุขุมวิท การ์เด้นซิตี้ สอง นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ BTS อ่อนนุชค่ะ เป็นบ้านที่เรโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ เป็นบ้านที่หายากแล้วนะคะ ในทำเลศักยภาพแบบนี้ในย่านสุขุมวิทนะคะ ลองมาชมกันค่ะว่าในบ้านเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ จอดได้ถึงสองคัน ขนาดรถจอดได้สบายเลยค่ะนะคะ ด้านข้างก็สามารถทำสวนหย่อมเล็กๆได้นะคะ ต่อไปค่ะ จะพาไปชมสวนนะคะ ซึ่งเป็นมีพื้นที่สำหรับสามารถปลูกต้นไม้หรือว่าเราสามารถทำซุ้มได้ค่ะ จะพาไปชมบริเวณรอบบ้านก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นสวนหรือว่าเราสามารถจัดเป็นซุ้มหรือทำน้ำตกเพิ่มได้นะคะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศร่มรื่นนะคะค่ะด้านนี้ค่ะ อันนี้เราปลูกมะนาวไว้นะคะ เลมอนนะคะ บริเวณนี้เนี่ยสามารถต่อเติมเพิ่มได้สำหรับเป็นห้องแม่บ้านนะคะ แต่คนที่ไม่มีแม่บ้านนะคะ เราก็จะใช้เป็นลานอเนกประสงค์ได้นะคะ ด้านนี้ค่ะ เป็นลานที่สามารถทำครัวเป็นครัวไทยได้ แล้วก็เป็นห้องซักล้างห้องรีดผ้าได้นะคะ ความใส่ใจของเจ้าของบ้านนะคะ เราทำพื้นที่ไว้รองรับผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านหลังใหญ่ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ ซึ่งสามารถรองรับผู้สูงอายุ เมื่อเวลาต้องนั่งรถเข็นหรือเมื่อเวลาเราอายุเยอะนะคะ เราไปชมข้างในกันค่ะค่ะ ส่วนนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ซึ่งกว้างขวางนะคะ เรามองบรรยากาศรอบๆบ้านเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบาย แล้วก็กับความทันสมัยของไฟนะคะ ลูกเล่นนะคะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ และที่สำคัญคือเรามีแอร์ใหญ่มากนะคะ ไซส์ขนาดความจุเอ่อ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะ ซึ่งสามารถเย็นได้ทั่วชั้นล่างเลยค่ะ ด้านนี้ค่ะ เป็นห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์นะคะสำหรับเป็นออฟฟิศในบ้านหรือว่า work from home ได้ค่ะ และเรายังมองเห็นสวนสวยด้านนอกอีกนะคะ ถือว่าเป็นบ้านในเมืองที่ใช้ได้เลยค่ะ เราไปดูห้องอื่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นสำหรับผ่อนคลายระหว่างวันนะคะ จะมีเดย์เบดหรือว่าอันนี้สตูสำหรับนั่งนั่งพักผ่อนนะคะ เรามาชมห้องครัวกันค่ะ ส่วนของห้องครัวนะคะ ก็เรโนเวทใหม่หมดทั้ง ถือว่าเป็นครัวที่ใหญ่มากนะคะ วันนี้เราจะหาครัวใหญ่ๆแบบนี้ค่อนข้างยากแล้วนะคะ ทุกอย่างทันสมัยหมดนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะ รวมถึงมีตู้เย็นด้วยนะคะ ตู้เย็นใหญ่นะคะ เครื่องครัวดูดควัน แล้วก็มีเตาอบให้เราด้วยค่ะ หลังเราทำอาหารเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปทานข้าวต่อใช่ไหมคะ นี่คือโต๊ะทานข้าวขนาดแปดที่นั่งนะคะ เหมาะมากค่ะสำหรับครอบครัวที่มีขนาดใหญ่นะคะ และเราก็ใกล้กับห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่สวย อันนี้สวยจริงๆ อือค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำห้องนอนแรก ชั้นล่างนะคะสำหรับผู้สูงอายุ ถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่ที่ เอ่ออายุเยอะแล้วค่ะ เราก็ให้ท่านอยู่ห้องข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็อยู่หน้าบ้านเลยเวลาลูกหลานมาก็จะรู้สึกว่า โอ้ลูกฉันกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ แล้วเราก็ใช้แอร์ที่ดี แอร์ไดกินหมดเลยทุกตัวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่พอที่จะแบบเวลาเราพาผู้สูงอายุเข้าห้องน้ำอะค่ะ เราสามารถเอารถเข็นเข็นเข้าไปห้องน้ำได้เลย นี่คือจุดเด่นของบ้านนี้ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากชมชั้นล่างเสร็จแล้วนะคะ ข้อดีของชั้นล่างเราก็คือทุกส่วนของห้องนะคะ สามมี connect ถึงกันเหมือนการเชื่อมต่อถึงกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานหรือเอ่อลูกเด็กๆนั่งเรียนหนังสือออนไลน์ แล้วคุณแม่ทำกับข้าวในครัวก็สามารถมองเห็นกันได้นะคะ ผู้สูงอายุคุณตาคุณยายอยู่ในห้องก็สามารถเห็นหลานนะคะ เห็นพี่น้องทานข้าว ตรงนี้เป็นมุมที่เรา connect กันหมดนะคะ นี่คือข้อดีของชั้นล่าง และยังมีห้องอเนกประสงค์นะคะสำหรับเก็บพวกของที่เราไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะคะ ถ้าเอ่อก็คือเก็บไว้ซ่อนไว้ แล้วจากนั้นก็จะมีชั้นเป็นชั้นๆๆสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆค่ะ รวมถึงห้องเก็บรองเท้าได้ด้วยนะคะ ขนาดข้างล่างยังสวยขนาดนี้เราไปดูข้างบนกันนะคะ ว่าจะยังไงต่อไปค่ะ เชิญเลยค่ะ ตามมาค่ะ นี่นะคะ ม่านก็อันนี้จะมีสิ่งที่ทิพย์ชอบนะคือหน้าต่าง จะเรียกว่าหน้าต่างไหมคะ <laughs> สูงมากนะคะ อันนี้หลายประมาณสักสองสาม เมตรได้นะคะ ซึ่งมันทำให้บ้านเนี่ยมีความโปร่งนะคะ ให้ให้บรรยากาศที่เราไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ นี่เป็นโถงหน้าห้องนะคะ ก็จะแบ่งเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามสำหรับชั้นบนนะคะ และนี่ก็เป็นห้องตู้เก็บของ อันนี้ก็เป็นตู้เก็บของค่ะสำหรับบ้านคนไทยอย่างเรานะคะ ก็จะต้องมีห้องพระใช่ไหมคะ นี้เป็นห้องพระขนาดที่ไม่เล็กเลยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ ที่ทิพย์ชอบนอกจากหน้าต่างใหญ่แล้ว เรายังมีโคมไฟที่ทันสมัย แล้วก็เนื่องจากว่าผนังของเราอะค่ะ เป็นสีฟ้าออกเทาๆนะคะ มันให้พอเวลาตัดกับผ้าม่านแล้วเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่อลังการแล้วก็สบายตาด้วยนะคะ พอโคมไฟเราขนาดเนี้ย มันทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดเนาะค่ะ ลองไปดูห้องข้างในค่ะ มันยิ่งไม่อึดอัดเลยค่ะ เชิญค่ะ นี่เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งมีอยากให้ดูก็คือเอ่อมีประตูที่กว้างมากนะคะ แล้วเรา เราจะรู้สึกว่าโล่งนะคะ แล้วก็มีระเบียงนะคะ ทันสมัย ค่ะ ไปดูข้างนอกกันนะคะ อันนี้เป็นบานสไลด์นะคะ ค่ะ มาชมกันค่ะ เนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่มีอายุ แล้วก็คนที่อยู่เนี่ยก็จะรู้จักกันหมดนะคะ เป็นเพื่อนบ้านในสังคมที่น่าอยู่จริงๆ สงบ แล้วก็ตอนที่ขับรถดูรอบๆเนี่ย ชอบมากเลย แบบบ้านก็สวยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะคะ ด้านนี้จะเป็นห้อง walk-in closet นะคะ เราบิ้วตู้เสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงเนอะ หรือสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีต้องชอบห้องนอนใหญ่ แล้วก็ต้องมีห้อง built-in ห้อง walk-in closet ที่ใหญ่นะคะ ทิพย์ชอบมากอันนี้นะคะ อลังค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อขอโชว์จุดขายเรานิดนึงนะคะ ทุกอย่างจะเป็นระบบสัมผัสนะคะ ไฟฟ้าในห้องนี้ค่ะ เชิญมาพบกับห้องน้ำของเราค่ะ จากุซซี่ค่ะ นั่งคนหนึ่งก็ได้หรือสองคนก็ได้นะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็เราจะเห็นวิวข้างนอกนะคะ ซึ่งอันนี้พอเป็นม่านปิดอย่างนี้ทำให้มีความเป็นส่วนตัวนะคะ เราไม่ต้องเขินเวลาใครก็แอบเห็นเราอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ห้องยืนห้องอาบน้ำนะคะ อันจุดเด่นอีกในห้องน้ำนะคะ มีไฟนะคะ ซึ่งเป็นไฟ สี นะคะ จะกระพริบหรือเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตาม ที่เราเซตได้เลยนะคะ แล้วก็จุดอีกอันนึงนะคะ ทั้งบ้านนี้นะคะ เขาจะใช้ วัสดุอย่างดีค่ะ มุ้งลวดก็จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ บานหน้าต่างอลูมิเนียมก็จะทุกทุกทุกเซตก็จะมีมุ้งลวดแบบนี้นะคะ ซึ่งสะดวกสบายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะพาไปชมห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามกันค่ะ ห้องนอนที่สองสำหรับชั้นบนนะคะ ถือว่า จัดได้อย่างลงตัวนะคะ มีตู้เสื้อผ้าใหญ่พอ แล้วก็มีห้องมีตู้สำหรับเก็บของนะคะ แอร์ก็จะเป็นไดกินเหมือนเดิมค่ะ เราให้ความโปร่งโล่งสบายโดยการเพิ่มหน้าต่างเข้าไปนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นหน้าต่างที่แบบเต็มพื้นที่เลย เวลานอนแล้วจะรู้สึกไม่อึดอัด แล้วเราก็มีผ้าม่านที่เป็นสีทึบค่ะ เวลาเราอยากพักผ่อนวันที่เป็นวันหยุดหรือวันไหนที่เราอยากนอนตื่นสายเราปิดผ้าม่านทึบ เราก็จะรู้สึกว่าเราหลับสนิทนะคะ แล้วก็มีห้องตู้สำหรับเก็บของด้วยค่ะ ไปห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำสวยค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ แล้วเราก็ไปชมห้องต่อไปกันค่ะ นี้นะคะ เป็นห้องจริงๆแล้วสามารถใส่เตียงใหญ่ได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นห้องสำหรับเด็กก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเบบีเราก็อาจจะ ไม่ต้องการพื้นที่มาก เราก็จะมีที่สำหรับการให้เขาทำกิจกรรมได้นะคะ นั่งทำการบ้านก็ได้ หรือลงไปทำห้องข้างล่างก็ได้นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับชมสามห้องข้างบนเรียบร้อยนะคะ ก็คือเป็นห้องที่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่พอสมควรเลยสำหรับครอบครัวที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวทุกๆห้องนะคะ ซึ่งดีมากเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่พาชมด้านนอกและด้านในบ้านชั้นหนึ่งและชั้นสองเรียบร้อยนะคะ ทิพย์ก็จะมาสรุปข้อดีของบ้านหลังนี้นะคะ คือ เจ้าของบ้านนะคะใช้วัสดุเกรด A ทั้งหมด ซึ่งตั้งใจจะอยู่เองนะคะ แล้วก็ อย่างเช่นแอร์ค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวที่ฆ่าเชื้อนะคะ ตัวที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงนอกจากจะวัสดุต่างๆ ไม่ว่าในห้องน้ำหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะ ก็ ล้วนแต่เป็นเกรด เอ เอ นะคะ หรือ A บวกนะคะ ส่วนที่สำคัญก็คือทำเลศักยภาพค่ะ เนื่องจากว่าอยู่ในทำเลที่สะดวกสบายในการเดินทางนะคะ อย่างเราจะไปไหนนะคะ ก็ใกล้ทางด่วนนะคะ ขึ้นทางด่วนสุขุมวิทห้าสิบค่ะ หรือจะไป บี ที เอส ก็ บี ที เอส อ่อนนุชนะคะ ออกไปแค่ไม่เท่าไหร่เอง ซึ่งเวลาจะเข้าเมืองก็สะดวกสบาย เราสามารถเอารถไว้ที่บ้าน แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปได้ หรือเรามีธุระต้องไปต่างจังหวัดเราขึ้นทางด่วนได้เลยค่ะ แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลที่สำคัญสำคัญหลายโรงพยาบาลนะคะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ